นี่ทุกคนรู้กันไหมโลกของเราเนี่ยเคยมีสงครามสายควันเกิดขึ้นด้วยค่ะสวัสดีค่ะวิเจ Channel Point View ค่ะเวลาที่เราพูดถึงบุหรี่เนี่ยเราก็รู้ว่าไอการทำอย่างนี้เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นต้นเหตุการณ์เกิดมะเร็งแต่ทำไมเวลาที่ไปดูหนังเก่าๆไปอ่านนิยายเก่าๆตัวเอกของเราเนี่ยจะต้องแบบตลอดเลยแล้วก็ทำท่ามันดูเท่ดูแบบอุ้ยนี่แหละคือการพิสูจน์ว่าคุณเป็นลูกผู้ชายตัวจริงชวนให้สงสัยมากเลยว่าคนสมัยนั้นเขาไม่รู้เลยไงว่าทำแบบนี้มันไม่ดีหรือว่ารู้แล้วยังจะทำกันอีกใช่ค่ะเขาไม่รู้จริงๆนะคะความรู้ที่ว่าแล้วเป็นมะเร็งเนี่ยมันเป็นความรู้ที่ใหม่มากแล้วตอนที่เขาค้นพบกันได้เนี่ยนะรู้ป่ะว่าคนไม่เชื่อกันกว่าคนจะยอมเชื่อกันนะเรียกได้ว่าต้องทำสงครามกับสายควันแบบจริงจังเลยนะว่าแต่เอ๊ะใครคือคนคนนั้นที่เอ๊ะคนแรกว่าไอการทำแบบนี้มันไม่ดีอยู่ๆคนก็สูบกันทั้งโลกเอ๊ะขึ้นมาได้ยังไงวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ มะเร็งปอดเนี่ยนะคะเอาจริงๆแค่เราฟังทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นโรคที่น่ากลัวแล้วนะเพราะว่าในบรรดาคำว่ามะเร็งทั้งหลายที่เรากลัวๆกันเนี่ยมะเร็งปอดคือมะเร็งที่มีคนเป็นกันอันดับหนึ่งจากทั่วโลกนะคะปีปีหนึ่งคือมีคนตายเพราะมะเร็งปอดเนี่ยประมาณ 1,800,000 คนส่วนฝั่งประเทศไทยเราเองเนี่ยนะทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าวันนึงเนี่ยนะจะมีคนตายเพราะมะเร็งปอด40 คนนะคะแล้วรู้ไหมว่า 90% ของคนที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดเนี่ยนะมีสาเหตุมาจากบุหรี่ทั้งนั้นน่ะคือไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าแบบเองหรือว่ารับควันจากคนอื่นมาเป็นแบบ second hand smoker นะคะดังนั้นทุกวันนี้เรากลัวมะเร็งปอดกันมากคนก็เลยสูบกันน้อยลงอะไรน้อยลงเยอะแล้วคือก็คงไม่มีใครอยากเห็นภาพตัวเองเป็นมะเร็งปอดนะเพราะเอาแค่ว่าพูดคำว่ามะเร็งนี่ก็ ภาพมาแล้วว่ามันจะมีความทรมานขนาดไหนนะคะนี่ยังไม่นับโรคอื่นๆที่ตามมาจากการได้อีกนะไม่ว่าจะเป็นภาพของการเป็นถุงลมโป่งพองการต้องเจาะคอเดี๋ยวก็ไอเดี๋ยวก็ไอจะกลืนอาหารก็ไม่ได้โอ้โหคืออาการนี่มันแบบตามมาได้อีกเยอะเลยอะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้เชื่อมโยงพวกโรคอะไรเกี่ยวกับปอดกับบุหรี่เลยนะคะแถมเรายังไปมองว่าไอ้เจ้าอันเนี้ยมีประโยชน์กับสุขภาพไปอีกค่ะถ้าพูดถึงพวกยาสูบทั้งหลายเนี่ยนะยาสูบเขาก็ใช้กันในพวกทวีปอเมริกามานานมากๆแล้วนะคะตั้งแต่ก่อนที่ชาวยุโรปจะรู้จักจากการที่ไปสำรวจทวีปอเมริกาอีกตอนที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสไปเอายาสูบเข้ามาในยุโรปแรกๆเนี่ยชาวยุโรปก็ concept คล้ายๆกับไทยอะค่ะเราเรียกยาสูบว่าอะไรยาใช่ไหมคะคือแรกๆอะเขามองว่ามันเป็นยามันเป็นสิ่งที่ดีกับสุขภาพแล้วคือไม่ใช่ยาธรรมดานะแต่เป็นยาครอบจักรวาลเลยนะคะรักษานู่นนี่นั่นโน่นได้หมดเลยซึ่งมันก็มีคุณหมอชาวสเปนคนหนึ่งในช่วงศตวรรษที่16เขาเนี่ยออกทฤษฎีมาเลยบอกว่ายาสูบเนี่ยนะเป็นตัวที่ช่วยให้คนเราลดความหิวลดความเจ็บปวดช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็บอกเลยบอกว่ายาสูบนี่แหละคือคำตอบของโรคมะเร็งเพราะว่าคนเรารู้จักโรคมะเร็งมานานแล้วใช่ไหมคะจากคลิปที่วิวเคยเล่าเรื่องโรคมะเร็งไปว่ารู้จักตั้งแต่อดีตแล้วแต่ไม่รู้วิธีรักษาถึงจะมีคนออกมาขัดบ้างอะไรบ้างแต่ก็ขัดสู้ไม่ได้ค่ะสุดท้ายยาสูบเนี่ยมันก็เข้าไปตามราชสำนักต่างๆในยุโรปแล้วพอมันเข้าราชสำนักมันก็ตาม step อะค่ะคนก็ทำตามสิ่งที่ราชสำนักทำอยู่แล้วเพราะมองว่า อุ๊ยขนาดแบบว่าในราชสำนักยังทำกันเลยนะดังนั้นชาวยุโรปเนี่ยนะคะก็พัฒนายาสูบต่อให้มีแบบหลากหลายรูปแบบเลยทั้งบุหรี่ทั้งซิการ์ทั้งไปป์ทั้งนู่นทั้งนี่แถมยังเอาไปเผยแพร่ตรงอื่นต่อนะคะไปถึงจีนไปถึงญี่ปุ่นไปถึงตะวันออกกลางไปเป็นบารากูไปเป็นโอ้คือกระจายกันไปทั่วค่ะพูดง่ายๆคือตั้งแต่ช่วงประมาณทศวรรษที่ 1670 ข้ามมาจนถึงศตวรรษที่ 18 เนี่ยการสูบอะไรต่างๆเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ฮิตมากๆมากๆมากๆในยุโรปแล้วนะคะสังเกตไหมว่าตัวละครเก่าๆในยุโรปเนี่ยมันต้องสูบอะไรสักอย่างอะแกนดาฟก็ต้องสูบไปยาวๆเชอร์ล็อกโฮมก็ต้องมีไปตัวนั้นก็ต้องสูบนี่ตัวนี้ก็ต้องสูบนั่นแล้วยิ่งพอมาศตวรรษที่ 19 เนี่ยนะการสูบมันคือแบบกลายเป็นชีวิตประจำวันของผู้คนเลยไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการใช้ชีวิตในแง่ของงานศิลปะคือการสูบเนี่ยมันดันไปเกี่ยวพันกับความเป็นเพศชายประมาณว่าเฮ้ยถ้าเธอจะแมนนะเธอต้องสูบเป็นนะมันจะได้ดูเท่ดูอะไรแล้วคิดดูว่ายาสูบในสมัยนั้นอะมันยังมีราคาแพงอยู่ดังนั้นใครที่สูบได้มันก็จะดูเป็นแบบว่าผู้ชายแมนๆที่ไฮโซทุกคนภาพลักษณ์มันก็วนเวียนอยู่กับชนชั้นสูงแบบนั้นนี่แหละค่ะจนมาเวลาต่อมานะคะหลังช่วงนี้แป๊บเดียวมันมีอะไรเกิดขึ้นรู้ปะการปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะทุกคนซึ่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมเราก็รู้ว่ามันทำให้ทุกอย่างเนี่ยราคาถูกลงเพราะว่าจากเดิมที่จะผลิตอะไรต้องผลิตด้วยมือเป็น handmade ทั้งหมดก็กลายเป็นใช้เครื่องจักรใช้อะไรมันก็สามารถผลิตของมาได้ปริมาณมากๆใช่ไหมแทนที่การสูบยาสูบเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่เป็นงาน craft มากๆเป็นไปป์เป็นนู่นเป็นนี่มันก็เกิดยาสูบราคาถูกนั่นก็คือบุหรี่นั่นเองเอายาสูบม้วนกับกระดาษเสร็จเลยนะคะแล้วพอเจ้าเครื่องเนี้ยเข้าไปที่สหรัฐอเมริกานะทีนี้คือผลิตกันเป็นจริงเป็นจังเลยแล้วพอเขาผลิตออกมาเยอะๆเขาก็ต้องการให้คนซื้อเยอะๆๆมันก็เลยเกิดการโฆษณาบุหรี่กันเป็นจริงเป็นจังแต่ละบริษัทเนี่ยนะเขาก็จะสรรหาวิธีโฆษณาของตัวเองว่าเฮ้ยซื้อของฉันดีกว่าของคนนั้นซื้อของคนนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเขาบอกว่ายุคนี้แทบจะเรียกได้ว่ากลายเป็นสงครามบุหรี่ได้เลยนะคะแรกๆเนี่ยนะคะเขาก็เริ่มจากใช้ดาราฮอลลีวูดมาสูบบุหรี่โชว์ก่อนค่ะก็เห็นว่าสูบกันเป็นปกติดูเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ถือกันอยู่ในมือตลอดนะคะแต่หลังๆเนี่ยเริ่มพัฒนาไปไกลค่ะเริ่มมีครีเอทีฟเพิ่มขึ้นรู้ไหมว่าวิธีหนึ่งที่เขานิยมใช้กันมากเลยคืออะไรหลายคนอาจจะนึกภาพจินตนาการไม่ออกเลยนะคะแต่ในยุคสมัยนั้นเขาใช้คุณหมอในการโฆษณาค่ะบอกว่านี่นะฉันสูบยี่ห้อนี้ฉันสูบยี่ห้อนั้นหมอแนะนำยี่ห้อนี้หมอแนะนำยี่ห้อนั้นโอ้โหคือทำอย่างกับแบบสินค้าสุขภาพอะแล้วก็ไม่แปลกเลยนะคะที่ในยุคสมัยนั้นด้วยราคาที่ถูกลงมากปริมาณผลิตที่เยอะการโฆษณาที่กระหน่ำแบบนี้ปริมาณคนสูบบุหรี่ในโลกก็พุ่งสูงกระฉูดติดทะลุเพดานไปเลยค่ะถึงขนาดที่ว่าตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะคะหนึ่งในพวกแบบ survivor kit ที่รัฐบาลส่งให้ทหารเนี่ยต้องมีบุหรี่อยู่ข้างในค่ะเพราะถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นกับการใช้ชีวิตนะคะคือตอนนั้นนะมีคนประเมินว่าผู้ชายทั้งหมด 80% เนี่ยนะคะสูบบุหรี่เป็นประจำกันหมดแล้วก็มีแค่แบบ 0.5% เท่านั้นที่ไม่เคยแตะบุหรี่เลยในชีวิตแปลว่าเมื่อกี้มี 80 เหลือ 20% ที่ไม่ได้สูบประจำแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่เคยแตะนะคะส่วนผู้หญิงเองเนี่ยสถิติเมื่อกี้ของผู้ชายใช่ไหมของผู้หญิงเองก็หันมาสูบเหมือนกันเพราะจะได้บอกโลกว่าฉันก็เท่ไม่แพ้ผู้ชายนี่มันเป็นสิทธิสตรีผู้ชายทำได้ฉันก็ทำได้ อย่างไรก็ตามค่ะทุกคนในขณะเดียวกับที่บุหรี่กำลังเฟื่องฟูอยู่ในโลกเนี่ยนะคะ ก็มีอีกสิ่งหนึ่งเฟื่องฟูขึ้นมาไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือมะเร็งปอดนะคะ ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามะเร็งปอดเป็นมะเร็งที่หายากมาก ถึงขนาดที่ว่าถ้าสมมติมีเคสมะเร็งปอดเกิดขึ้น1เคสในโรงเรียนการแพทย์นะ อาจารย์หมอนี่ต้องเรียกพวกนักศึกษาหมอมาดูกันเลยนะคะว่านี่เป็นเคสที่ในชีวิตนี้เนี่ยเธออาจจะมีโอกาสเห็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ คือเรียกมาดูกันทั้งวิทยาลัยแพทย์ทั้งโรงพยาบาลทั้งอะไรเลยอะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าพอช่วงมาศตวรรษที่ 19 เนี่ยอยู่ดีๆเคสมะเร็งปอดก็กลายเป็นเคสที่เจอบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ถึงขั้นที่คนสมัยนั้นเขาก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆทำไมถึงมีคนเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นขนาดนี้ เอาจริงๆตอนนั้นนะมันก็มีคนเริ่มเอะๆแล้วนะคะว่าเอ๊ะหรือว่าบุหรี่จะเกี่ยวอะไรกับมะเร็งหรือเปล่า เพราะว่ามันมีเคสของคนที่ทำงานในโรงงานยาสูบที่แบบเอ้ยเป็นมะเร็งปอดขึ้นมา แต่เขาก็ยังสงสัยเป็นแบบตัวผงยาสูบมากกว่าว่าเป็นกระบวนการการทำงานหรือเปล่า แล้วก็อย่างมากคนก็ไปคิดถึงว่าอาการสูบไปทำให้เป็นมะเร็งปากนะคะ คนยังไม่ได้มองเรื่องควันบุหรี่กับมะเร็งปอดว่ามันเกี่ยวกันค่ะ แล้วเรื่องพวกนี้ก็ยังโดนกลบข่าวอีกโดยการให้หมอออกมาโฆษณาบุหรี่ออกมานู่นออกมานี่ออกมาพูดรับรองกัน คนก็เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้กันเลยค่ะ ส่วนเรื่องมะเร็งปอดที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคนก็ไปโทษควันรถยนต์กัน เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบรถยนต์มันเริ่มวิ่งกันเยอะในถนนและจากเดิมที่มันไม่มีใช่ไหมสมัยนั้นเนี่ยเขาพูดกันเลยว่ามะเร็งปอดเนี่ยต้องเกิดจากควันรถยนต์ที่วิ่งกันเยอะแยะในเมืองแน่ๆแต่ก่อนมันไม่มีรถมันก็ไม่มีมะเร็งปอด พอมีรถมะเร็งปอดมาอ่ะใช่ชัวร์เลย จนกระทั่งในปี 1950 เนี่ยนะคะ มีบุคคลสำคัญคนหนึ่งค่ะที่หันมาสนใจเรื่องมะเร็งปอดแบบเป็นจริงเป็นจัง แล้วก็ได้พลิกโลกเลยนะคะ คนนั้นเนี่ยนะคะก็คือนายแพทย์เซอร์ Richard Doll จากมหาวิทยาลัยอายุรแพทย์ลอนดอนในอังกฤษค่ะ ตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณหมอโดเขามีโอกาสได้ไปทำงานกับหน่วยงานที่ชื่อว่า The Medical Research Council นะคะหรือว่า MRC แล้วหน่วยงานเนี่ยเขาก็กำลังเก็บสถิติเกี่ยวกับพวกมะเร็งปอดที่พุ่งสูงขึ้นพอดี คุณหมอโดในฐานะแพทย์เขาก็อยากรู้ว่า เอ๊ะมะเร็งปอดเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นะ ตอนแรกเนี่ยคุณหมอโดเขาสงสัยพวกควันจากถ่านหินก่อน อย่าลืมว่าคุณหมอโดเป็นหมอจากลอนดอน และในช่วงเวลานั้นของลอนดอนมันมีหมอกควันมีอะไรเยอะมาก เหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปเรื่อง The Great Smog of London น่ะที่มันมีช่วงเวลาหนึ่งในลอนดอนมันเกิดควันเยอะมากๆ แล้วมันไปผสมกับหมอกจน2อย่างนี้แบบมารวมกันกลายเป็นหมอกควันสีดำที่เขาเรียกว่าสมอกจนทำให้ทั้งเมืองมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะ คือเหตุการณ์ที่วิวเล่าเนี่ยมันเกิดปี 1950 ส่วน The Great Smog of London เนี่ยมันเกิดปี 1952 ซึ่ง 1952 คือช่วงพีคสุดก่อนหน้านี้มันก็มีมาแล้วแหละ ดังนั้นพอคุณหมอโดสงสัยปุ๊บเขาก็อาจไปร่วมมือกับอีกคนหนึ่งชื่อว่าเบรดฟอร์ดฮิลแล้วก็ร่วมมือกับทีม ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ลงไปสำรวจในกลุ่มคนไข้ทั้งหมด 650 คน โดยที่ไม่บอกว่า 650 คนนี้ใครป่วยเป็นอะไรบ้าง จะได้ไม่มีอคติเลย ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรต่างกับเพื่อนยังไง แล้วก็ไปสำรวจว่าใครใช้ชีวิตยังไงนู่นนี่นั่น ผลออกมาชัดเลยค่ะ กลุ่มที่เป็นมะเร็งปอดคือกลุ่มที่สูบบุหรี่ ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้เป็นมะเร็งปอดคือกลุ่มที่ไม่สูบ ปรากฏว่าพอผลออกมาแบบนี้ ไม่ใช่ว่าคุณหมอโดแบบอ๋อฉันกะไว้อยู่แล้ว ตัวคุณหมอโดเองก็ตกใจนะคะ ถึงกับว่าเขาต้องเอาผลตัวนี้ไปปรึกษากับประธานของ MRC เลยอะคือจะไม่ตกใจได้ยังไง เพราะตัวคุณหมอโดเองอะก็เหมือนผู้ชายคนอื่นๆในยุคนั้นเขาสูบบุหรี่แล้วสูบมา 9 ปีแล้วทุกคน เขาเพิ่งจะมาเลิกสูบบุหรี่ก็เพราะว่าทำงานวิจัยนี้นี่แหละ แล้วตอนที่เอาไปปรึกษาประธานโครงการเนี่ยนะ ประธานโครงการก็แบบบ้านะจะเป็นไปได้ยังไงบุหรี่เนี่ยนะบุหรี่มันดีต่อสุขภาพจะตาย เฮ้ยมันอาจจะเป็นแค่ในลอนดอนหรือเปล่า ถ้าไปสำรวจต่างจังหวัดมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่า ดังนั้นคุณหมอโดก็อาจไปเก็บสถิติซ้ำอีกนะคะ ไปเก็บมาอีก 750 คน ทีนี้ไปเอามาจาก 4 เมืองนะคะ ก็คือบริสตอล เคมบริดจ์ ลีด แล้วก็นิวคาสเซิล ผลออกมาเหมือนเดิมเป๊ะ คุณหมอโดก็เลยสรุปกับทีมออกมาเลยว่าการสูบบุหรี่นี่แหละเป็นปัจจัยและเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดมะเร็งปอด เสร็จแล้วคุณหมอโดกับคุณหมอฮิวก็รีบเอาเรื่องนี้ไปตีพิมพ์ลงในวารสารทางการแพทย์ทางอะไรเลย แน่นอนว่าพอตีพิมพ์ออกไปแบบนี้คนก็ขัดกันใหญ่เลยแบบไม่จริงไม่จริง ทางพวกหมอที่อยู่กับโรงงานบุหรี่ทั้งหลายก็ออกมาโฆษณากันใหญ่เลยแบบไม่จริงสูบบุหรี่แล้วสุขภาพดี แล้วก็ถึงขั้นที่แบบพวกคนใหญ่คนโตที่เป็นเจ้าของโรงงานบุหรี่ก็มาหาคุณหมอโดมาอะไรเลย ส่วนฝั่งโรงงานบุหรี่เองก็แบบมีความระส่ำระสายเพราะว่าผลวิจัยมันชัดมากมันแบบสถิติเป๊ะๆๆๆมาแล้วอะว่าบุหรี่มันเกี่ยวกับมะเร็งปอด ถึงขนาดที่ว่าพวกทีมโฆษณาก็เริ่มบอกประธานบริษัทตัวเองแล้วว่าเฮ้ยฉันจะโฆษณาบุหรี่ยังไงในเมื่อมันฟันธงออกมาชัดขนาดนี้แล้วว่ามันไม่ได้ดีต่อสุขภาพแบบที่เราโฆษณากันอยู่ อย่างไรก็ตามค่ะไม่ว่าใครจะว่ายังไงคุณหมอโดก็ยังทำวิจัยต่อไป แล้วคุณหมอโดก็เจอว่าเฮ้ยไม่ใช่แค่มะเร็งปอดนะแต่ว่าโรคอื่นๆอีกเพียบเลยมันก็เกี่ยวข้องกับบุหรี่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพวกโรคถุงลมโป่งพองโรคหัวใจโรคนู้นโรคนี้คือน่ากลัวทั้งนั้นเลยอะแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยแรกๆรัฐบาลก็ยังไม่ทำอะไรก็ปล่อยเบลอไปประมาณว่าอยากจะพูดอะไรก็พูดไปฉันไม่รับรู้ฉันไม่รับรู้คราวนี้คุณหมอโดเลยจัดใหญ่กว่าเดิมเลยค่ะก็เลยหันไปวิจัยในหมู่หมอด้วยกันนะคะไปเอากลุ่มตัวอย่างแทนที่จะเอาเป็นคนไข้เนี่ยไปวิจัยในตัวพวกหมอเลยไอ้พวกหมอทั้งหลายที่สูบบุหรี่นี่แหละเขาไปได้กลุ่มตัวอย่างเป็นหมอมาทั้งหมด 40,000 คนนะคะแล้วพบว่าใน 40,000 คนนี้หมอทั้งหมด 87% สูบบุหรี่แล้วเขาก็เก็บสถิติไปรายปีเลยปรากฏว่าใน 5 ปีเนี่ยนะมีหมอที่ตายไปจากโรคที่สันนิษฐานว่าเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับบุหรี่เนี่ยทั้งหมด 789 คน ซึ่งมันก็ค่อนข้างชัดแล้วแหละแต่หมอโดเขาก็เก็บสถิติต่อไปเรื่อยๆนะคะโครงการนี้เป็นโครงการวิจัยที่อยู่ยาวมากเก็บกันต่อมาอีกประมาณ 50 ปีเจอว่าหลังจากครบ 50 ปีเนี่ยหมอพวกนี้ตายเพราะโรคที่เกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่เกี่ยวกับปอดเกี่ยวอะไรเนี่ยไปทั้งหมด 25,000 คนแต่เรียกได้ว่าในระหว่างนั้นน่ะผลมันก็ค่อนข้างออกมาชัดแล้วคุณหมอโดก็คือต่อสู้ฟาดฟันจนคนต้องยอมรับแล้วแหละดังนั้นเนี่ยนะคะในปี 1962 ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งอังกฤษก็เลยออกมาประกาศอย่างเป็นทางการสักทีค่ะบอกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยทำให้เป็นมะเร็งปอดแล้วก็ทำให้เป็นโรคเรื้อรังอื่นๆด้วยนะคะก็เลยถือว่าเป็นชัยชนะของคุณหมอโดในสงครามครั้งนี้อย่างเป็นทางการค่ะแล้วหลังจากมีหน่วยงานทางการประกาศที่แรกปุ๊บหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ประกาศตามมานะคะคนทั่วโลกก็เลยเริ่มเชื่อกันค่ะว่าอ๋อการสูบบุหรี่เนี่ยมันไม่ดีจริงๆมันไม่ใช่เรื่องแบบสุขภาพดีหรืออะไรแบบที่เคยโฆษณากันมาเลยทีนี้ต้องบอกว่าจากผลวิจัยของคุณหมอโดเนี่ยนะลดสถิติการตายก่อนวัยอันควรของผู้ชายในสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษได้เยอะมากค่ะคือในช่วงปี 1970 เนี่ยเดิมมีสถิติการตายก่อนวัยอันควรเนี่ยนะคะอยู่ที่ 20% ปรากฏว่าข้ามมาปี 2005 เหลืออยู่แค่ 5% เท่านั้นค่ะและด้วยคุณความดีนี้เนี่ยนะคะคุณหมอโดก็เลยได้รับรางวัลต่างๆมากมายเต็มไปหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นบรรดาศักดิ์เซอร์จากราชวงศ์อังกฤษรางวัลทางการแพทย์จากทั่วโลกแล้วคุณหมอโดเองเนี่ยนะคะก็กลายเป็นคนที่ได้รับรางวัลทางการแพทย์ระดับโลกรางวัลหนึ่งเป็นคนแรกเลยค่ะซึ่งรางวัลนั้นเนี่ย
เป็นรางวัลจากประเทศไทยด้วยค่ะ
ก็คือ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลคุณหมอโดได้ไปในปี 1992 ค่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีรางวัลทางการแพทย์แล้วก็ทางสาธารณสุขที่เป็นรางวัลระดับโลกเลยนะคะ คือทุกปีเนี่ยจะมีบุคลากรทางการแพทย์ทางสาธารณสุขระดับโลกเนี่ยบินมารับรางวัลที่ไทยกันแบบประจำเลยค่ะ รางวัลที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลหรือว่า Prince มหิดล Awards ค่ะ รางวัลนี้เนี่ยนะคะมอบโดยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์
มูลนิธินี้เนี่ยนะคะได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชที่ 2534 ด้วยการริเริ่มของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
แล้วก็หลังจากตั้งมูลนิธิในปี 2534 นะคะ ก็เริ่มแจกรางวัลปีแรกก็คือ 2535 หรือ 1992 ที่คุณหมอโดได้นี่แหละ พูดง่ายๆว่าแจกกันอย่างต่อเนื่องมา 30 ปีแล้วนะคะ ซึ่งตัวรางวัลเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเหรียญรางวัลประกาศนียบัตร แล้วก็เงินรางวัลทั้งหมด 100,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ปัจจุบันนะคะ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 สาขาด้วยกัน สาขาแรกคือรางวัลทางการแพทย์มอบให้แก่บุคคลหรือองค์กรที่ปฏิบัติงาน และหรือวิจัยดีเด่นด้านการแพทย์อันก่อประโยชน์แก่มนุษยชาติ และ 2 ก็คือรางวัลทางสาธารณสุข มอบให้แก่บุคคลหรือองค์กรที่ปฏิบัติงานดีเด่นทางด้านสาธารณสุข เป็นประโยชน์แก่สุขภาพอนามัยของมนุษยชาติค่ะ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานรางวัลและพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานรางวัลเป็นประจำทุกปีด้วยค่ะ
ด้วยความที่มูลนิธินี้ก่อตั้งมาแบบ 30 กว่าปีแล้วนะคะ ดังนั้นรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเนี่ยก็เลยเป็นรางวัลที่มอบให้แก่นักวิทยาศาสตร์ด้านการแพทย์และการสาธารณสุขระดับโลกไปจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งหลายๆคนนี่ก็คือดีกรีแบบรางวัลโนเบลเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดร.ถูโยโยที่วิวเพิ่งเล่าถึงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ศาสตราจารย์แบร์รี่มาเชลที่วิวเคยเล่าถึงไปปีก่อนที่แบบเป็นคนซดเชื้อเพื่อพิสูจน์โรค หรือว่าโครงการจีโนมมนุษย์ที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของมนุษย์เพื่อสร้างแผนที่ร่างกายในทางพันธุกรรมที่ทำให้เราสามารถตรวจหรือว่าวินิจฉัยโรคต่างๆได้อย่างรวดเร็วแม่นยำขึ้น รวมไปถึงดร.โทนี่ฮันเตอร์ผู้ค้นพบเอนไซม์ไทโรซีนไคเนสนะคะและกระบวนการฟอสโฟรีเลชันนำไปสู่การพัฒนารักษาโรคมะเร็งแบบมุ่งเป้า แล้วก็เป็นทีมที่พัฒนาวัคซีน mRNA ด้วยค่ะ ส่วนใครที่คิดว่าโอ้โหรางวัลระดับโลกแบบนี้เราจะต้องมอบให้แต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย ต้องบอกว่าคนไทยเราก็มีได้รับรางวัลเหมือนกันนะคะ ปัจจุบันนี้ได้ไปทั้งหมด 4 ท่านแล้วค่ะ โดยแบ่งเป็นด้านการแพทย์ 2 ท่าน แล้วก็ด้านสาธารณสุขทั้งหมด 2 ท่านนะคะ ก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ประสงค์ตู้จินดา จากการศึกษาผลกระทบของเชื้อไวรัสเดงกีต่อการพิการของร่างกายเด็กที่ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก ก็ได้รับร่วมกับศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุจิตรา นิมมานิตนะคะ จากการจำแนกความรุนแรงของโรคไข้เลือดออก ได้รับพระราชทานรางวัลในสาขาการแพทย์เมื่อปี 2539 ค่ะ และนายแพทย์วิวัฒน์โรจนพิทยากร ผู้ริเริ่มโครงการส่งเสริมการใช้ถุงยางอนามัย 100% ช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโรคเอดส์ได้รับร่วมกับนายมีชัยวีระไวยทยะนะคะ ผู้ริเริ่มวิธีการสื่อสารรณรงค์เผยแพร่การใช้ถุงยางอนามัย ได้รับพระราชทานรางวัลในด้านสาธารณสุขเมื่อปี 2552 ค่ะ ที่พูดถึงไปนี่นะคะ ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแพทย์ของนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็โครงการทางการแพทย์ที่ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเท่านั้นค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละโครงการนี่นะคะ ก็มีคุณูปการต่อวงการสาธารณสุขของโลกมากๆ บางโครงการก็คือมีคนเอาไปต่อยอดเอาไปอะไรช่วยชีวิตคนได้เป็นร้อยล้านคนเลยนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่านี่เป็นโครงการที่มีเกียรติมากๆในระดับเวทีโลกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราค่ะ และเนื่องจากการคัดเลือกอันเข้มข้นของคณะกรรมการนะคะ ว่าท่านไหนจะได้รับรางวัลนี้ไป คณะกรรมการที่ตัดสินรางวัลเนี่ยก็ต้องเล็งแล้วว่าใครที่จะได้นี่ต้องเป็นผู้ที่สร้างคุณูปการให้แก่วงการแบบแท้จริงนะ ดังนั้นชื่อชั้นของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเนี่ยนะคะ ก็เลยน่าเชื่อถือแล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติค่ะ ต้องบอกว่าเทียบเคียงกับรางวัลใหญ่ๆที่เราเคยได้ยินกันระดับโลกเลยนะคะ ซึ่งรางวัลเนี่ยก็เป็นรางวัลที่ประกาศกันทุกปีค่ะ ก็สามารถติดตามข่าวสารกันได้นะคะ ว่าในปีนี้ใครจะได้รับรางวัลนี้ไป แล้วก็มีคุณูปการอะไรกับโลกค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเลยนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วไปติดตามข่าวสารวงการสาธารณสุขโลกกันค่ะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่ในสายนี้นะคะ นอกจากรางวัลแล้วนี่นะคะ ทางมูลนิธิยังมีทุนให้กับนักศึกษาแพทย์ด้วยค่ะ นั่นก็คือโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนะคะ โครงการนี้จะมอบทุนให้กับนิสิตนักศึกษาแพทย์ชาวไทยไปศึกษาหรือว่าวิจัยที่ต่างประเทศนาน 12 เดือนเลยนะคะ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นการสร้างนักวิจัยนักพัฒนารุ่นใหม่ ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพของไทยที่มีโลกทัศน์แล้วก็มีทักษะในการทำงานระดับสากล เพื่อส่งเสริมสนับสนุนความร่วมมือระหว่างสถาบันทางการแพทย์ในประเทศไทยแล้วก็สถาบันในต่างประเทศด้วยค่ะ ใครที่เห็นว่าตัวเองเข้าเกณฑ์รีบยื่นไปเลยนะคะ เพราะว่าจะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจะทำประโยชน์ให้กับวงการสาธารณสุขโลก แล้วก็ของประเทศไทยด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ และพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาฟังตอนนี้นะเราอาจจะรู้สึกเฉยๆ เพราะเราเชื่อมโยงกันไปแล้วไงว่าเอาบุหรี่มันก็ต้องเกี่ยวกับมะเร็ง แต่นึกสภาพในยุคสมัยนั้นที่ไม่มีใครรู้เลยแล้วทุกคนคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ คุณหมอโดนี่คือคนแรกที่ลุกขึ้นมาเลยนะแล้วบอกว่าทุกคนในโลกพวกเธอเข้าใจผิด ฉันจะบอกเธอเองว่าบุหรี่มันไม่ดีต่อสุขภาพจริง ๆ แล้วมันก็เลยทำให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้ช่วยชีวิตคนไปได้เยอะมากๆมากๆจริง ๆ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ